โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคือวันนี้ผมก็เข้าเล่นเกมปกติของผมนะครับก็คือผมเพิ่งรับของให้ลูกค้าเสร็จนะครับที่เขาจ้างผม login นะนะศุกร์เสาร์อาทิตย์อะแล้วประเด็นคือผมมาเจอเด็กเกรียนนะฮะไม่รู้ว่าเป็นเด็กเกรียนหรือเปล่าเนี่ยมันทักผมมาว่า พี่กังฟูครับ อ่ะทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงไม่ตอบกลับไปนะครับก็คือผมพิมพ์ตอบกลับไปไม่ได้นะครับ ครับผมเนี่ยคือตอบกลับไปไม่ได้เลยนะครับคือชื่อมันบักมั้งนะครับผมเลยพิมพ์ตอบกลับไปไม่ได้นะครับ เขาก็เรียกผมสองรอบนะพี่ครับ เล่นด้วยกันไหมครับพักหนึ่งเนี่ยเขาก็พิมพ์มาว่าแม่งโคตรยิงเลยว่ะ เออกูก็แบบว่าโอ้ยกูตอบไม่ได้กูจะพิมพ์ยังไงไปวะเนี่ยนะครับ เออผมก็เลยไม่ได้ตอบไปนะครับเขาเลยบอกว่าทักไปก็ไม่ตอบดังแล้วทำตัวแบบนี้ What the ตอบไม่ได้ฮัลโหลไอ้เหี้ยมึงขนาดนี้เลยเหรอนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่คือท้าผมหนึ่งหนึ่งนะฮะหนึ่งหนึ่งกับกูไหม นะครับคือดูจากทรงผมว่าน่าจะเป็นเด็กนะครับอายุประมาณ สิบสอง สิบสามนี่แหละนะครับเพราะว่าดูจากการตั้งชื่อเนี่ยกูโหดมากฮ่าฮ่าฮ่า ผู้ใหญ่ที่ไหนเขาตั้งกันวะ <laughs> กูขำวะโอเคผมก็ถ้าผมจะตอบน้องมันได้เนี่ยผมต้องแอดเพื่อนกลับไปนะครับ โอเค รอมันรับก่อนนะครับไม่รู้มันจะรับเมื่อไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวจะเชิญมาคุยในห้องนะครับโอเคเนาะ ไม่รู้มันเฮ้ยเฮียนพิมพ์อะไรมาเนี่ย ช่องกากไอสัตว์กูนี่ขึ้นเลยด่าช่องกูไม่ทำอะไรให้วะมันคือใครเนี่ยฮัลโหล แล้วเราไม่รู้ผมบอกเลยนะว่าผมไม่ได้เตรียมด้วยนะครับและไม่รู้จักกันเลยนะครับผมก็มาเล่นเกมปกติของผมนะครับแล้วแบบว่าเจอคนพิมพ์อย่างเงี้ย แล้วคือผมหงุดหงิดมากกว่านะคือกูพิมพ์ตอบโต้มันไม่ได้ไง นะครับชื่อแม่งเสือกบั๊กไงทุกคน ไม่เงย หงุดหงิดว่ะตอนนี้มันรับแอดเพื่อนผมอย่างวะเนี่ยผมส่งไปสองสามรอบแล้วนะ
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนล่าสุดผมได้รับคำด่ามาอีกแล้วครับขยะวงการเกม XSHOT มึงไปสรรหาคำด่ามาเนาะไอเวนเอ้ย โอเคตอนนี้มันก็รู้สึกว่ามันจะรับแอดเพื่อนผมแล้วปะวะ รับยังวะ เหมือนจะยังไม่รับเลยวะเอ้ยมารับแล้วมารับแล้วมารับแล้ว โอเคโอเคผมขอสร้างห้องแล้วก็เชิญมันมาคุยก่อนนะครับผมอยากรู้ไงว่าเอ้ยมึงเป็นใครเนี่ยทำไมมึงถึงมาด่ากูวะอะไรเงี้ยนะครับ เอาไปห้องนี้แล้วกันนะครับสร้างมาแล้วก็โครงตามมันก่อนนะครับ ผมขอซื้อโครงตามมันก่อนแป๊บนึง อ่าซื้อโครงมาครับอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าผมไม่ได้เตรียมเลยนะครับเออผมซื้ออะไรสดๆเลยเนี่ยนะครับแต่ว่าโครงตามมันมาก่อนนะครับ บอก มันชื่อว่าอะไรนะกูโหดมากปะกูโหดมากฮ่าฮ่าฮ่า ตามมาไอเวนไม่เอาไม่เอาตามมาตามมาตามมาโอเคผมขอโครงเรียกมันเลยนะครับ ปึ๊บ โอเคมันน่าจะเห็นโครงผมหรือเปล่าผมโครงไปแล้วนะครับ มันมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย <laughs> โอเคผมขอล็อกห้องก่อนนะครับเดี๋ยวคนอื่นเข้ามายุ่งนะครับ โอเคก็เดี๋ยวผมขอเคลียร์ไปทีละประเด็นเลยนะครับก็คือผมจะคุยกับมันก่อนนะครับผมซิปกลับ ไม่ได้ ครับ ก็หลังจากที่ผมได้คุยกับมันมาสักพักหนึ่งนะครับผมก็ไม่ได้สาระอะไรจากมันเลยนะมันก็แบบว่าบอกว่าอยากหนึ่งหนึ่งกับผมนะครับแค่นั้นเองนะครับ ก็ผมก็ไม่อยากเสียเวลากับมันแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปสร้างห้องหนึ่งหนึ่งกับมันนะครับแล้วก็จบๆไปนะฮะ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องกับมันแล้วนะครับผมมันก็บอกว่าถอดของดีไอ้โง่คือสรุปว่ามึงอยากมาเล่นกับกูหรือว่ามึงจะมาด่ากูเนี่ยเออตอนแรกมันเหมือนจะมาดีด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายมันก็มาด่าผมอะผมก็งงเหมือนกันสรุปมึงจะดีหรือมึงจะร้ายวะเนี่ย โอเคครับมันก็พิมพ์ต่างๆที่เพื่อนๆเห็นในแชทเลยนะครับ ก็คลิปหลังจากนี้ก็เป็นคลิปหนึ่งหนึ่งกับมันนะครับก็ให้เพื่อนๆชมเอาละกันนะครับว่ามัน skill ปากใส่ผมอะไรบ้างนะครับ ในการดูครั้งนี้ผมก็จะเอาเป็น เอ็ม โฟร์ มานะครับ มา มาลองดูครับว่ามันจะ skill ปากกับผมยังไงนะ เออจริงๆผมไม่ค่อยรู้เรื่องว่า ผมยังงงอยู่เลยว่าแบบว่าในเกมนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมันเล่นเป็นนะครับเนี่ย โอ้ยมันเล่นเป็นนะ โอ้โหชิบหายแล้วผมจะแพ้มันปะเนี่ย เอาแล้ว มึง เอฟ ซี กูจริงปะเนี่ย ตอนแรกมาขอผมเล่นด้วยแต่ตอนนี้มาด่าผมแล้ว อุ้ยโอเคตายครับ ผมขอไม่ skill ปากแล้วกันนะครับ เออ ช่างมันอะมันจะ skill ปากอะไรก็ไม่ต้องสนใจนะครับ ผมนึกว่าเด็กเกียร์มันจะไม่มีเลยนะเว้ยใน XSHOT อะคือมันยังมีเหลืออีกเหรอวะ อุ้ย ชิบหายละ สอง win เลยครับทุกคน <laughs> ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่พ่อไง เฮ้ยเขาหัวไปต่อไหมครับ มาดิ มาดิก็มาดิ เอาสักนิดนึงแล้วกัน <laughs> นี่โคตรเคืองเลย นะครับยังไม่เอาจริง เออเอาจริงเมื่อไหร่ก็บอกด้วยแล้วกันนะนะ เออก็มาดิ เนี่ยกดศพด้วยนะครับ ผมขอตั้งใจเล่นแป๊บนึงนะ ผมจะแพ้ไม่ได้ครับผมจะแพ้ไม่ได้ มึงถอดของยังกูถอดทุกอย่างแล้วเนี่ยในตัวแทบจะไม่มีเลยเนี่ย เอ็ม โฟร์ ก็ เอ็ม โฟร์ ธรรมดาเนี่ยปืนมันก็โกงกว่าโอ้โห ยังมาบอกผมโกงเนี่ยเนี่ย เด็กปากดีนี้ผมจะต้องเอาให้หนักครับ นี่ไงมาดิมาดิก็มาดิก็มาดิเก่งเต็มมีของ กูถอดละไอเวน เออ เฮ้ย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  ปืนก็โกงกับผมนะครับ อุ้ยอุ้ย เจ็บครับ ตายครับ <laughs> อ่อนหัดไปน้อง เฮ้ย เอาว่ะมันอุ้ยอุ้ย มาดิครับ อุ้ยผมโดนเม็ดเดียวตายแล้วเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับ แต่สกอร์เรานำมีสอง win นะครับ มัน skill ปากไม่หยุดเลยครับทุกคน โอเคครับตายครับ เนี่ยเขาเรียกว่าฝีมือระดับกลางฝีปากระดับโลกครับอย่างเงี้ย นะฮะ มา มันยืนพิมพ์อยู่มันยืนพิมพ์อยู่ <laughs> เออมัวแต่พิมพ์มาตายไปดิ ครับ วิสุดท้ายแล้วครับทุกคน คิดว่าดังแล้วโกงได้เหรอเดี๋ยว ยิงมันเลยนะครับ คือมันจะมาด่าเราแล้วเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าไม่อยากมาหนึ่งหนึ่งกับผมเลยเนี่ย ดูจากแบบว่าถ้ามันอยากหนึ่งหนึ่งคงมันคงตั้งใจเล่นแหละครับนี่คือมันแบบเป้าหมายมันชัดเจนมากครับทุกคน คือมันอยากมาด่าผมอะนะครับ เอาใหม่ ไม่เอาเร็วนะครับเล่นกับมันเสียเวลานะครับทุกคน เราไปทำอย่างอื่นดีกว่านะครับผม โอเคผมขอลามาเลยแล้วกันนะครับพิมพ์ไปแล้วเสียเวลา <laughs> นะครับช่างมันนะครับก็เอาเป็นว่าคือตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่า XSHOT มันยังมีเด็กเรียนอยู่นะครับก็คือตอนแรกก็คิดว่า เดี๋ยวนี้คงแบบเป็นผู้ใหญ่เล่นกันหมดแล้วนะครับ เฮียเนี่ยพิมพ์อะไรมาอีกวะ นี่เหรอ กลัวเหรอไอ้กระจอกกูยังไม่เอาจริงมาใหม่เออช่างมันแล้วกันนะครับผมคือตอนแรกจะทำคอนเทนต์รีวิวปืนเว้ยนะครับแต่อยู่ดีๆก็แบบว่าได้คอนเทนต์เด็กเกรียนเฉยเลยนะครับ <laughs> มาท้าผมหนึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างชอบเลยคนแบบเนี้ยนะครับก็ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยละกันนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย